สวัสดีค่ะ นี่คือผักติ้วนะคะ ผักติ้วนะคะเป็นผักพื้นบ้านของไทยค่ะ มีการบริโภคเป็นอาหารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ลักษณะของผักติ้วจะเป็นยังไงนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ ผักติ้วนะคะเป็นผักที่สุดยอดความอร่อยค่ะ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าติ้วขาวนะคะ หรือว่าติ้วขนค่ะ ผักติ้วนะคะเป็นผักที่กินได้ทั้งดิบและก็สุกค่ะ ส่วนที่กินได้นะคะก็คือส่วนใบ ยอดอ่อนและก็ดอกค่ะ เป็นผักเคียงนะคะ ทานได้กับทุกเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาบก้อยนะคะ ทำแกงค่ะใส่ผักติ้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะต้มนะคะ แล้วก็นำไปซุปค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ซุปใส่ปลานะคะ ผักติ้วนะคะ จะมีโคนต้นที่มีหนามค่ะ ผักติ้วนะคะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ เป็นไม้ผลัดใบนะคะ ความสูงของต้นจะอยู่ระหว่าง สามถึงสิบสอง เมตรค่ะ ผักติ้วนะคะจะออกดอกช่วงเดือนธันวาคม ถึงพฤษภาคมค่ะ ออกดอกเป็นช่อกระจุกตามกิ่งนะคะ กระจุกละประมาณ หนึ่งถึงหก ดอกค่ะ กลีบดอกจะมีสีขาวปนชมพูอ่อนนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ดอกจะคล้ายๆแล้วก็สวยเหมือนซากุระเลยนะคะ มีขนนุ่มๆค่ะบริเวณกลีบและตัวดอกนะคะ ผักติ้วนะคะจะนิยมปลูกนะคะ ตามบ้านค่ะ ใช้รับประทานก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะ จะขึ้นตามป่าโปร่งค่ะ ป่าเต็งรังนะคะ ป่าตามเชิงเขาค่ะ ป่าเบญจพรรณนะคะ ผักติ้วนะคะจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและก็ปักชำค่ะ การปลูกและดูแลนะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ผักติ้วนะคะชอบแสงแดดตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนรสชาติของผักติ้วนะคะ จะมีรสเปรี้ยวอมฝาดอ่อนๆค่ะ ต้มใส่เห็ดฤดูฝนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยอดสดนะคะ ดอกสดค่ะ ทานกับเมนูลาบ เมนูก้อยนะคะ เมนูน้ำตกแจ่วนะคะ ป่นค่ะ เป็นผักพื้นบ้านที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะจะมีการพบต้นผักติ้วนะคะเยอะมากขึ้นค่ะ เพราะว่าสามารถปลูกที่บ้านได้นะคะ เรามาชมความสวยงามของผักติ้วไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ